สวัสดีครับ ผมนายสุรชัยพรวงเลิศ ผู้จัดการ PEA อำเภอหนองหาน เราชาว PEA อำเภอหนองหานมุ่งมั่นพัฒนาองค์กรตามกรอบหลักการและแนวทางปฏิบัติเรื่องการกำกับดูแลกิจการที่ดี ให้มีมาตรฐานเทียบเท่าสากล เพื่อนำพาองค์กรให้บรรลุเป้าหมาย ภายใต้หลักธรรมาภิบาล โปร่งใส เป็นธรรม ตรวจสอบได้ ช่วยขับเคลื่อนองค์กรให้เติบโตอย่างยั่งยืน มีการกำหนดแนวทางให้ PEA อำเภอหนองหาน ซึ่งผู้บริหารและพนักงานยึดถือปฏิบัติตามแนวทางการกำกับดูแลกิจการที่ดีในรัฐวิสาหกิจ ปีพุทธศักราช 2562 และตามแนวทางปฏิบัติของสำนักงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจ หรือสคร ซึ่งควบคู่กับการคำนึงถึงหลักจริยธรรม และความรับผิดชอบต่อผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย เพื่อผลักดันไปสู่องค์กรที่สร้างคุณค่าให้กับสังคม สามารถปรับตัวภายใต้สภาวะแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลง รวมถึงให้ปฏิบัติตามมาตรการส่งเสริมความโปร่งใส และป้องกันการทุจริต โดยมีนโยบายดังต่อไปนี้ครับ 1. ให้มีการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารสู่สาธารณชนอย่างโปร่งใส ถูกต้องครบถ้วน ทันเหตุการณ์และตรวจสอบได้ 2. ให้มีผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสีย มีส่วนร่วมในการเฝ้าระวัง ตรวจสอบ และแสดงความคิดเห็นในกระบวนงานของ PEA เราได้ 3. ส่งเสริมความโปร่งใส การจัดซื้อจัดจ้าง การจัดหาพัสดุ ต้องดำเนินการไปตามกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับที่กำหนดอย่างเคร่งครัด 4. กำหนดให้มีช่องทางการรับเรื่องร้องเรียน ข้อคิดเห็น หรือเบาะแส เมื่อพบพฤติกรรมการทุจริต หรือขัดต่อจรรยาบรรณในการดำเนินงาน 5. การป้องกันการรับสินบน ต้องไม่ให้มีการรับสินบนหรือผลประโยชน์ซับซ้อนในทางตรงหรือทางอ้อม รวมถึงการไม่ละเลยเมื่อพบเห็นการกระทำที่เข้าข่ายทุจริต 6. กำหนดระเบียบแนวปฏิบัติ รวมถึงพัฒนาระบบสารสนเทศ เพื่อนำไปใช้ในการป้องกันการขัดกันระหว่างผลประโยชน์ส่วนบุคคลกับผลประโยชน์ส่วนรวม ข้อที่ 7 กำหนดแนวปฏิบัติของหน่วยงาน เพื่อตรวจสอบการดำเนินงานของผู้ปฏิบัติให้เป็นไปตามคู่มือ และมาตรฐานที่กำหนด เพื่อลดการใช้ดุลยพินิจสำหรับผู้บริหารและพนักงานทุกระดับชั้น ต้องปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ และแนวทางตามคู่มือการกำกับดูแลกิจการที่ดี จริยธรรม และจรรยาบรรณอย่างเคร่งครัด ทั้งนี้ตัวผู้บริหารเองต้องเป็นแบบอย่างที่ดีแก่พนักงานทุกระดับ รวมถึงการสร้างบรรยากาศในองค์กร ให้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระองค์ท่านมาประยุกต์ใช้ และคอยกำกับดูแลให้พนักงานร่วมกันปฏิบัติตาม รวมถึงการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาสร้างกระบวนการติดตาม ตรวจสอบ และพัฒนาระบบควบคุมภายใน เพื่อใช้เป็นเครื่องมือที่สำคัญในการกำกับดูแลติดตามประเมินผล และการดำเนินงานอย่างโปร่งใสป้องปรามการทุจริตคอร์รัปชันและป้องกันความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นอย่างจริงจัง ซึ่งในส่วนนโยบายที่กล่าวไปแล้วนั้น ผมขอให้บุคลากรทุกท่านถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัด เพื่อให้ PEA อำเภอหนองหานของเราเป็นองค์กรที่มีความโปร่งใส เชื่อถือได้ และมีความสง่างามในสายตาของพี่น้องประชาชนและบุคคลทั่วไป ขอบคุณครับ
การกำกับดูแลกิจการที่ดี Corporate Governance หรือ CG หมายถึงความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยงานกำกับดูแล เช่น กระทรวงมหาดไทย กระทรวงการคลัง กระทรวงพลังงาน และสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน ซึ่งทำหน้าที่กำหนดทิศทางและผลสำเร็จด้านการเงิน และไม่ใช่การเงิน ตามความคาดหวังที่มีต่อการก่อตั้งองค์กร คณะกรรมการทำหน้าที่กำกับดูแลฝ่ายจัดการให้บริหารงานอย่างเต็มศักยภาพด้วยพฤติกรรมจริยธรรมที่ดี ผู้บริหารทำหน้าที่บริหารจัดการองค์กรที่เป็นเลิศ และมีจริยธรรมเป็นพื้นฐานการปฏิบัติงาน เพื่อสร้างผลสำเร็จตามกรอบแนวทางที่คณะกรรมการรัฐวิสาหกิจกำหนด พนักงานมีการปฏิบัติงานอย่างเต็มศักยภาพ และมีพฤติกรรมจริยธรรม ภายใต้การบริหารของผู้ว่าการและผู้บริหารระดับสูงขององค์กร และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายในและภายนอก ที่มีส่วนร่วมแสดงความคิดเห็น และตรวจติดตามผลการดำเนินงานขององค์กรที่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจ ชุมชน สังคม และสิ่งแวดล้อม โดยการกำกับดูแลกิจการนั้น ช่วยให้เกิดโครงสร้างที่สำคัญ ซึ่งเป็นนกลไกในการกำหนดวัตถุประสงค์ของกิจการ และการกำหนดวิธีที่จะบรรลุวัตถุประสงค์เหล่านั้น รวมถึงการติดตามผลการปฏิบัติงานของกิจการ กฟผ.ได้ประกาศใช้นโยบายด้านการกำกับดูแลกิจการที่ดี และมาตรการเพื่อส่งเสริมความโปร่งใส และป้องกันการทุจริต เพื่อให้คณะกรรมการ ผู้บริหาร และพนักงานทุกระดับ ยึดถือปฏิบัติประกอบด้วย 7 มาตรการ 20 แนวทางปฏิบัติ ดังนี้ 1. การเผยแพร่ข้อมูลต่อสาธารณะ 2. การให้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียมีส่วนร่วม 3. การส่งเสริมความโปร่งใส 4. การจัดการเรื่องร้องเรียนทุจริตประพฤติมิชอบ 5. การป้องกันการรับสินบน 6. การป้องกันการขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนบุคคลกับประโยชน์ส่วนรวม 7. การตรวจสอบการใช้ดุลพินิจ 1. การเผยแพร่ข้อมูลต่อสาธารณะ เปิดเผยข้อมูลสารสนเทศทั้งการเงินและไม่ใช่การเงิน โดยไม่บิดเบือนข้อมูลหรือสร้างรายการเท็จ มีช่องทางการเปิดเผยข้อมูลสารสนเทศที่หลากหลาย เข้าถึงง่าย เป็นปัจจุบัน ไม่นำข้อมูลภายในของกฟผ.ไปแสวงหาผลประโยชน์โดยทุจริตด้วยวิธีการใดๆ 2. การให้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียมีส่วนร่วม เปิดโอกาสให้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียได้มีส่วนร่วมในการดำเนินงานตามภารกิจของหน่วยงาน ประเมินผลความพึงพอใจ ความต้องการความคาดหวังของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย เพื่อพัฒนาการดำเนินงานของกฟผ. 3. การส่งเสริมความโปร่งใส มีกระบวนการจัดซื้อจัดจ้าง เป็นไปตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องอย่างเคร่งครัด และเผยแพร่ข้อมูลอย่างถูกต้องครบถ้วน ส่งเสริมระบบการควบคุมภายใน การตรวจสอบภายใน และการบริหารความเสี่ยงในการติดตามตรวจสอบเพื่อให้เกิดความโปร่งใสอย่างยั่งยืน 4. การจัดการเรื่องร้องเรียนทุจริตประพฤติมิชอบ กำหนดช่องทางการรับเรื่องร้องเรียน และการแจ้งเบาะแสทุจริตประพฤติมิชอบ ผ่านช่องทางต่างๆ เช่น 1129 PEA Contact Center และศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการทุจริตการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เป็นต้น บริหารจัดการข้อร้องเรียน และการแจ้งเบาะแสทุจริตประพฤติมิชอบ ตามคู่มือการบริหารการจัดการข้อร้องเรียน ผ่านระบบ PEA VOC System และได้ข้อยุติโดยเร็ว คุ้มครองบุคคลที่เกี่ยวข้องกับข้อร้องเรียน และการแจ้งเบาะแสทุจริตประพฤติมิชอบ ให้เป็นความลับ โดยไม่เปิดเผยต่อบุคคลอื่น เร่งรัดติดตามกระบวนการสอบสวนให้เป็นไปตามกรอบเวลาที่กำหนด 5. การป้องกันการรับสินบน ห้ามผู้บริหารหรือพนักงานเรียกหรือรับสินบน หรือประโยชน์ใดๆ จากผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย หลีกเลี่ยงการให้หรือรับของขวัญ หรือของกำนัลตามนโยบาย No Gift Policy รวมถึงการเลี้ยงรับรอง แจ้งเบาะแสเมื่อพบการให้รับสินบน หรือพฤติกรรมที่นำไปสู่การทุจริตประพฤติมิชอบในองค์กร พร้อมทั้งกำหนดให้มีแผนงานด้านการกำกับดูแลและส่งเสริม รวมทั้งด้านการป้องกันและปราบปรามการทุจริต 6. การป้องกันการขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนบุคคลกับประโยชน์ส่วนรวม ให้ผู้บริหารและพนักงานรายงานการขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนบุคคลกับประโยชน์ส่วนรวม ผ่านระบบ COI Reporting เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนบุคคลกับประโยชน์ส่วนรวม หากเกิดกรณีพนักงานในสังกัดรายงานว่ามีการขัดกัน ผู้บังคับบัญชาต้องกำกับดูแลไม่ให้พนักงานผู้นั้นมีบทบาทในการอนุมัติ อนุญาต หรือมีส่วนเกี่ยวข้องกับกระบวนการที่รายงานว่ามีโอกาสเกิดการขัดกัน 7. การตรวจสอบการใช้ดุลพินิจ ปฏิบัติตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ คู่มือ และมาตรฐานต่างๆ ที่กฟผ.กำหนดอย่างเคร่งครัด ตรวจสอบการดำเนินงานให้เป็นไปตามคู่มือและมาตรฐานการดำเนินงานต่างๆ ขององค์กร โดยการประเมินการควบคุมภายในด้วยตนเอง กรณีที่มีข้อสงสัย ประสบปัญหาในการตัดสินใจ ควรหารือผู้ร่วมงานหรือสอบถาม ปรึกษาผู้บังคับบัญชาตามลำดับขั้น จากมาตรการเพื่อส่งเสริมความโปร่งใส และป้องกันการทุจริต เป็นการแสดงความมุ่งมั่นของ PEA ที่จะส่งเสริมความโปร่งใส และป้องกันการทุจริตในทุกรูปแบบ เพื่อพัฒนา PEA สู่ความเป็นเลิศในการเป็นองค์กรที่มีคุณธรรม และความโปร่งใสตามหลักธรรมาภิบาล และเป็นองค์กรที่เติบโตอย่างยั่งยืนต่อไป